สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ให้แม่ทองเพิ่ม แล้วก็ลูกๆเข้ามาเล่นกับเด็ก เด็กน้อยอีกนะคะ สามใบเถาของเรา เล่นแต่มวยปั้มพวกเราเนี่ยฮะ เล่นกันแต่มวยปั้ม วันนี้ทองเพิ่มน้องดีขึ้นนะคะ น้องจะไม่แบบ ทุรนทุรายมากแล้วค่ะ อยากเก่งนักเลยลูก ทองมั่น ฮะ เก่งเกินไปแล้วเราน่ะ ดูสิน่ะ เล่นกันตะมุตะมิ ชอบเล่นมวยปั้มกันค่ะเด็กๆ บ้านแม่กิ่ง กีฬานี้เล่นไม่เบื่อเลยใช่ไหมลูก ฮะ กีฬานี้เล่นไม่เบื่อเลย ว่าไงลูก ทองเพิ่มน้องไม่กัดแม่กิ่งแล้วนะคะ ตอนนี้น้องมีแต่ความอ้อนค่ะ ส่วนคนนี้ก็เก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน กระโดดขึ้นข้างบนนี่เก่งมากเก่งมาย ฮะ สาวน้อยของเราเนี่ย ใครเนี่ย ทำไมมันเก่งขนาดนี้ จะตบทองเพิ่มค่ะ ทองจันทร์ เอ้ยไม่ใช่ ทองมั่น ทองมั่นนี่เก่งสุดๆเลยเรื่องอาละวาดเนี่ยค่ะ เมื่อกี้แม่ก็ว่า เอ๊ะ ใครจะตบทองจันทร์ แต่ทองเพิ่มเขาไม่ทำอะไรเนาะ เด็กน้อยนะคะ แต่มีแต่คนเนี้ยค่ะ จะตบเขาแมบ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  ทองเพิ่มจำตอนนี้คือจะมาอ้อนแต่แม่กิ่งค่ะ ตอนนี้ทองเพิ่มมาอ้อนแม่กิ่งให้แม่กิ่งลูบหลังให้ น้องก็จะมีความอ้อนของน้องในตัว รู้สึกวันนี้จะร้องน้อยลงค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า น้องหายฮีทแล้ว เดี๋ยว สักอาทิตย์หนึ่งแม่กิ่งถึงจะพาน้องไปทำหมันนะคะ เพราะว่าให้มดลูกน้องไม่บวมก่อน ให้มดลูกน้องเข้าอู่ดีก่อน เพราะว่าถ้าน้องยังช่วงที่ติดฮีทอยู่เนี่ย พาไปทำหมันคือมดลูกน้องเขาจะบวมค่ะ คุณหมอจะบอกมาลักษณะนั้นนะคะ เดี๋ยวให้หนูหายดีก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่พาไปทำหมันนะลูกนะ จะได้ไม่ทรมานนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวลูกน้อยเดี๋ยวแม่ดูแลให้ เดี๋ยวแม่กิ่งคิดว่าแม่กิ่งน่าจะเอาทำกับหมอที่อยู่แถวบ้านค่ะ จะไม่เอาไปทำกับเจ้าที่ของแม่กำไรทองทำ เพราะว่า โรงพยาบาลนั้นจะแพงมาก เพราะว่าโรงพยาบาลที่แม่กำไรทองทำจะ 4,500 แต่แม่กำไรทองที่แม่กิ่งยอมเอาไปทำที่นั่น เพราะว่าเขา โรงพยาบาลตรงนี้เขาจะไม่รับ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยแข็งแรง โรงพยาบาลเขาก็กลัว ส่วนแม่ทองเพิ่ม เขาดูแข็งแรงดี แม่กิ่งก็เลยจะเอาไปทำที่นี่ค่ะ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายลงมา หนูแข็งแรงนะลูกนะ แต่ต้องรอดูไปตรวจเลือดดูก่อนค่ะ เราต้องไปตรวจเลือดเจาะเลือดดูก่อนว่าน้องมีภาวะอะไรไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนใครเนี่ยมาแจ๊ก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 หืมจะแกล้งน้องเหรอลูก ดูเขาค่ะ โอ้สุดๆจริงๆทองมั่นของเรา ไม่ยอม น้องเล่นด้วยนะลูกนะ เนี่ยน้องก็อยากเล่นกับพี่ค่ะ ทองจันทร์ให้น้องเล่นด้วยนะลูกนะ ทองจันทร์ก็ไม่เท่าไหร่ ทองจันทร์กับทองหยดไม่เท่าไหร่ แต่ทองมั่นเนี่ยสุดๆ เมื่อกี้ก็มีจะไอ้นี่น้อง จะตบน้อง แล้วก็ตบแม่ทองเพิ่ม <coughs> ช่วงนี้ทองเพิ่มน้องจะน่ารักมากมายเลยค่ะ น้องจะอ้อนแม่กิ่งมาก ลูกนะ ทั้งแม่ทองเพิ่มแม่ทองมาตอนนี้อ้อนแม่กิ่งมากมายเลยค่ะ แม่ทองมานี่ก็ต้องอุ้มพาดไหล่ตลอด เจอหน้านี่ต้องอุ้มพาดไหล่ก่อนอันดับแรก เขาก็จะร้องเรียก พออุ้มพาดไหล่เขาก็จะมองหน้าก็ชอบ แม่ทองเพิ่มเองก็เหมือนกัน แม่ทองเพิ่มเองก็จะเนี่ย ก็จะต้องมานั่งตักเนี่ยค่ะ นั่งตักแล้วให้แม่ลูบหลังให้ เขาก็จะชอบเหมือนกัน ก็แม่กิ่งก็หวังว่าถ้า ทำหมันกลับมา น้องเขาน่าจะหวงลูกน้อยลง หวงลูกน้อยลงน่าก็น่าจะค่อยๆจูนเข้ากันได้ค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆลองจูนเข้ากันดู นะลูกนะ เดี๋ยวหนูทำหมันกลับมา หนูค่อยเข้ากับพี่ๆน้องๆให้ได้นะลูกนะ จะได้มีเพื่อนนะ จะได้มีเพื่อนเล่นเยอะๆ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาจะหวงลูกมาก ถ้าอันนี้เขาจะวิ่งตะปบเลยค่ะ ใครมาใกล้จะวิ่งตะปบอย่างเดียวเลย แต่ตอนนี้เหมือนกับว่า ถ้ารุ่นเล็กก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ารุ่นใหญ่ต้องดูอีกทีหนึ่ง ส่วนคู่นี้ เล่นเป็นกีฬาเดียวเหรอลูกกีฬาอื่นเล่นไม่เป็นเหรอฮะ ดูท่าสไลด์ ทองหยดทองหยดไปนั่งทำอะไรตรงนั้นลูก ฮะ ทองหยดไปทำอะไรตรงนั้นออกมา ทองหยดออกมามาเล่นกับน้องมาลูกมา กระโดดเร็วหนึ่งจ้องจ้ำเร็ว เร็วหนึ่งจ้องจ้ำเร็วกระโดดลงมา โดดลงมาเล่นกับน้องเร็ว ทองหยดน้องจะเป็น แมวที่มีเสน่ห์ค่ะเท่าที่แม่กิ่งดู ว่าไงลูก ว่าไง แล้วใครมาแป๊บแป๊บอยู่ข้างล่างเนี่ย ฮะเกินไปแล้วมาเล่นหางเขาได้ไง ทองมั่น ทองมั่นมาเล่นหาง แม่ทองเพิ่ม แม่ก็ว่าเอ๊ะทำไมแม่ทองเพิ่มเรียก ให้น้องเล่นด้วยนะลูกเล่นกับน้องนะ นะลูกนะทองมั่นนะลูกนะ อย่าแสบนักเลยนะเกาะตรงโน้นทีเกาะตรงนี้ที ว่าไงลูก สาวน้อยลงมายัง จะลงมาเล่นยังลูกฮะ ทองหยดของแม่จะลงมาเล่นหรือยัง หรือว่าจะโชว์เดี่ยวโชว์เดี่ยวให้แม่แม่ดูใช่ไหมลูก ทองหยดจะดูโชว์เดี่ยวให้แม่ดูใช่ไหม เก่งเหมือนกันค่ะคนนี้เก่งมากเก่งมายเหมือนกัน โอ้ตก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 อุ้ย แม่กิ่งกราบขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองของแม่กิ่ง แม่ลูก กราบขอบพระคุณค่ะ